พบศิษยาภิบาลในเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด นะครับ พฤษภาคมวันนี้ ก็ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้พระธรรมที่มาถึงพวกเราที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในมัทธิวบทที่ สิบ ข้อที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่คิดว่า ต่อเนื่องกันนะครับ ที่พระเยซูพูดถึงว่าพระองค์มาในโลกนี้ พระองค์มานำดาบมา คือทำให้ เอ่อเมื่อนำสันติภาพมาสู่คนเชื่อแต่ เอ่อภายในใจแต่ ภายนอกกับโลกแล้ว พวกเราที่เชื่อคริสเตียนนะครับ กลับกลายเป็นศัตรูของคนเหล่านั้น และพูดถึงอาจจะเป็นไปได้ถึงการข่มเหงที่จะมาถึง นะวันนี้พระเยซูพูดต่อนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อการยอมรับนะครับ ผมใช้หัวข้อวันนี้ว่ายอมรับ นะ ฉะนั้นเริ่มที่พระเยซูพูดในข้อที่ สี่สิบ ซึ่งเป็นพื้นฐานของ เอ่อสิ่งที่พระเยซูพูดต่อไป ข้อ สี่สิบ บอกว่าผู้ที่รับท่านทั้งหลายก็รับเรา ผู้ที่รับเราก็รับพระองค์ผู้ที่ทรงใช้เรามา เราสังเกตดูนะครับ มีทั้งหมด สาม บุคคลด้วยกัน บุคคลที่หนึ่งคือ รับท่านทั้งหลายก็คือสาวก คือหมายถึงคริสเตียนที่เชื่อ รับเรา นะ ก็คือรับพระเยซูตัวพระองค์เอง แล้วก็รับพระบิดา ก็คือพระเจ้านะครับ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยพระเยซูกำลังพูดถึงว่า ถ้าคนหนึ่งคนใด ผมนะครับ เชื่อมั่นที่พระเยซูพูดหมายถึงคนแม้กระทั่งคนที่ไม่เป็นคริสเตียน ในช่วงชีวิตถ้าคนหนึ่งคนใดได้ทำการยอมรับรับรอง ผมใช้คำว่ายอมรับรับรอง นะครับ เอ่อสาวกหรือพวกเราที่เป็นคริสเตียนนะครับ เท่ากับเรา นะครับ ยอมรับพระเยซูและยอมรับ นะพระบิดาด้วย คำว่ายอมรับในที่นี้นะครับ ผมต้องอธิบายเพิ่มเติมนะ หมายถึงนะครับ การทำดี การต้อนรับ การรับรอง การสนับสนุน ตลอดจนให้ความช่วยเหลือปกป้อง นะ สังเกตดูคำว่าให้น้ำแก้วหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นคนที่คนหนึ่งคนใดที่ ไม่ได้เป็นคริสเตียน หรือแม้กระทั่งเป็นคริสเตียน ถ้าเราปฏิบัติต่อกัน กับพวกเราที่เป็นคริสเตียน นะ คนนั้นเท่ากับเราเอง กระทำต่อพระเยซูและทำต่อพระเจ้าด้วย ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งคนที่เป็นคริสเตียนและคนที่ไม่เป็นคริสเตียน ถ้าคนหนึ่งคนใด นะครับ ผู้หนึ่งผู้ใดที่ทำการใช้คำว่ากระทำความดี การต้อนรับรับรองสนับสนุนช่วยเหลือ รวมทั้งการปกป้องในช่วงชีวิต ที่กำลังถูกข่มเหงปองร้ายถึงชีวิตนะครับ เท่ากับเราทำ สิ่งนั้นกับพระเยซูและกระทำต่อพระบิดาด้วยโอ้โห พระเจ้าเน้นให้สิทธิพิเศษกับพวกเราจริงๆนะครับ แล้วพระเยซูก็พูดต่อนะถึงสามเอ่อ สามบุคคลด้วยกันหรือสามกลุ่มด้วยกันข้อที่หนึ่งครับ ทุกคนที่รับผู้เผยพระวจนะก็รับบำเหน็จอย่างผู้เผยพระวจนะอยู่ในข้อที่สี่สิบเอ็ด คำถามอยู่ผู้เผยพระวจนะหมายถึงอะไร คำตอบคือผู้เผยพระวจนะเนี่ย พระเยซูคง หมายถึงผู้รับใช้พระเจ้าที่ทำงานรับใช้เป็นผู้เผย คำสอนหรือเทศนาสั่งสอน นะ ก็จะได้บำเหน็จอย่างผู้เผยพระวจนะด้วย นะครับ ประการที่สองครับทุกคนที่รับ ผู้ชอบธรรมหมายถึงผู้เชื่อ คนนั้นก็จะได้รับบำเหน็จอย่างผู้ชอบธรรมอยู่ในข้อเดียวกันผู้ชอบธรรมหมายถึงผู้ที่เชื่อนั่นเองพี่น้องผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เราสังเกตในที่นี้ นะครับ ถ้าเรา แม้กระทั่งคนไม่เป็นคริสเตียนถ้าปฏิบัติต่อเรา ในการทำดีต้อนรับรับรองสนับสนุนช่วยเหลือหรือปกป้องพวกเรา นะครับ ผู้รับใช้เราก็จะได้บำเหน็จอย่างผู้รับใช้ร่วมกับผู้รับใช้ แล้วกับ ผู้ที่เป็นคริสเตียนด้วยกันเราก็จะได้รับบำเหน็จ ข้อที่สามครับทุกคนที่รับคนเล็กน้อย นะ ก็จะรับบำเหน็จแน่นอน แม้กระทั่งทำสิ่งที่เล็กน้อยพระเยซูกำลังพูดถึง คนเล็กน้อยนี่หมายถึงอะไรคนเล็กน้อยเนี่ยก็หมายถึงผู้ที่มีอายุน้อยคริสเตียน คนที่อายุน้อย นะครับ คนที่เชื่อใหม่ คนที่ต่ำต้อยไร้ ฐานะตำแหน่ง ถ้าเราทำดี นะกับคนเหล่านั้น ช่วยเหลือเขาสนับสนุนเขาเราก็จะได้รับบำเหน็จแน่นอนพระเยซูกำลังพูดถึง เรื่องของการที่เราทำ อะไรก็ตามความดีของพวกเรา กับคนหนึ่งคนใดก็ตามซึ่งพระองค์แบ่งเป็นสองคนกลุ่มใหญ่หรือสามคนกลุ่มใหญ่ก็ได้ คือกับกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มผู้รับใช้ กลุ่มที่สองคือกลุ่มของพวกเราที่เป็นผู้ชอบธรรม หรือแม้กระทั่ง คนเล็กน้อยอายุน้อย คนที่ไร้เกียรตินะครับเราจะได้รับบำเหน็จ แน่นอน นะครับ พี่น้อง นำไปใช้นะครับ ประการที่หนึ่งการทำดีแก่พี่น้องแม้อายุน้อยหรือเชื่อใหม่ต่ำต้อยเราจะได้รับบำเหน็จ เพราะฉะนั้นหนุนใจพวกเราทุกคนที่จะ ทำไมครับขยันในการทำดี นะ อย่าเมื่อยล้าในการที่จะทำดีเปาโลพูดในกาลาเทียใช่ไหมครับเมื่อถึงเวลาอันควรเราจะเก็บเกี่ยว และประการที่สองครับ การที่เราเองช่วยเหลือพันธกิจนะครับ ของพระเจ้าในด้านใดเราก็จะได้รับบำเหน็จเหมือนอย่าง เหมือนอย่างเขา เราจะเห็นว่ามีบำเหน็จที่ต่างกันบำเหน็จของผู้รับใช้ ผู้เผยวจนะใช่ไหมครับกับบำเหน็จของผู้ชอบธรรม มีไม่เหมือนกัน มีพันธกิจอะไรบ้างครับ อย่างเช่นพันธกิจเด็กกำพร้า พันธกิจคนที่เป็นมิชชันนารีประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าพันธกิจบางคนทำกับหญิงโสเภณี พันธกิจที่ทำกับ เด็กที่ด้อยโอกาสนะพันธกิจที่ทำกับ นะครับ คนชาวเขา หรือพันธกิจนะครับที่ทำกับพวกแม่ม่าย หรืออื่นๆอีกมากมาย นะครับ แม้ว่าเราเองไม่สามารถไปทำด้วยตัวของเราเองได้ แต่เรา นะสามารถที่จะอยู่เบื้องหลังใช้คำว่าสนับสนุนเขา โดยทางไหนครับ หนึ่งอย่างน้อยที่สุดที่เราทำได้คืออธิษฐานเผื่อ สองหรือถ้าเรามีเงินที่ เอ็กซ์ตร้าเพิ่มมากขึ้นเราก็ถวายเงินส่วนนั้นทำไมครับสนับสนุนถ้าเราทำเช่นนั้นนะครับ เราก็จะได้รับหรือมีส่วนร่วมในพันธกิจนั้นและรับบำเหน็จร่วมกับเขาด้วยโอ้โห ดีมากเลย นะครับ ผมเองนี่เป็นนโยบายของคริสตจักรเสรีภาพวันหนึ่งอนาคตพระเจ้าอวยพรเรามีรายได้ เงินถวายเข้ามามากเราจะไม่เก็บเงิน นโยบายนั้นก็คือเราจะเอาเงินหลังจากใช้จ่าย ที่จำเป็นสำหรับคริสตจักรแล้วเราจะถวายออกช่วยพันธกิจต่างๆในประเทศไทย คำถามครับมีพันธกิจฝ่ายวิญญาณอะไรบ้างในโลกนี้ที่กำลังดำเนินอยู่ที่เราทราบ นะครับ ประการที่สองเราสามารถสนับสนุนพันธกิจนั้นได้อย่างไร อย่างน้อยที่สุด นะถ้าเราเองไม่สามารถ ช่วยในเรื่องการเงินแต่เราสามารถช่วยได้โดยการอธิษฐานเผื่อ ขอพระเจ้าได้โปรดที่จะอวยพร สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ที่ทำไมครับที่จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรให้กับพวกเราในการไปใช้ในชีวิตของพวกเรานะครับในพระนามพระเยซูครับเอเมน